ตำนานเล่าว่าโอคิคุเป็นสาวใช้ซึ่งถูกส่งไปเป็นสายลับในบ้านของตระกูลอาโอยามะนะครับ หัวหน้าของตระกูลอาโอยามะต้องการที่จะ ยึดครองปราสาท เมื่อโอคิคุได้สืบความลับในบ้านของอาโอยามะแล้วแจ้งให้กับเจ้าเมืองฮิเมจินะครับ เพื่อรู้ถึงแผนการนี้ทำให้เธอถูกใส่ความว่าทำจานที่มีค่าของตระกูลอาโอยามะหายไปหนึ่งใบจากจำนวนสิบใบ โอคิคุถูกฆ่าและโยนลงไปในบ่อน้ำ จากนั้นมาจะมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงนะครับ นับจานใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามจนถึงใบที่เก้าแต่ว่าไม่มีจำนวนใบที่สิบนะครับ เป็นอย่างนี้เรื่อยมาจนเป็นที่ร่ำลือไปทั่ว แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่มีเสียงนับจานของโอคิคุอีกแล้ว เพราะว่าทางการได้สร้างศาลเจ้าให้กับวิญญาณของโอคิคุชื่อว่าศาลเจ้าโอคิคุไดเมียวจิน